โอ้โหถ้าผมจะบอกเพื่อนๆว่าลำโพงตัวนี้ชนะ Harman/kardon ตัวละหมื่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเพื่อนๆจะเชื่อไหมครับ มันชนะเบสและมิติเปิดเครื่องมาเน็ตคือตอนแรกอ่ะเมียผมก็ไม่เชื่อเพราะเมียผมอ่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Harman/kardon มาตลอด และเขาก็ได้พูดหยามลำโพงตัวนี้ไว้เยอะเพราะงั้นผมจึงพามันไปเปิดวัดหมัดต่อหมัด และเป็นสุดท้ายก็คือมันชนะ <laughs> โดยเมียผมพูดขึ้นมาเองเลยว่าเสียงดีกว่าได้ไงวะพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพไปฟังเสียงกัน ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อนั้นก็ง่ายมากเพียงเชื่อมกับ Storm
Watching love and laughter. You cannot see, no need to worry about. Make the most of life. Live, let's dance on.
ดู โอ้โหซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะมันกันน้ำ IPX6 พกพาไปตามน้ำตกหรืออะไรที่ต่างๆที่เป็นน้ำเนี่ยได้หมดเลยนะ มีกำลังขับสูงสุดถึง 120 วัตต์เด็ดโดให้แบตมาเยอะกว่ามือถือหลายๆค่ายด้วยซ้ำนั่นคือ 5,400 มิลลิแอมในการเชื่อมต่อเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเพราะให้บลูทูธ 5.3 โคตรล้ำให้ tweeter 1.5 นิ้ว 2 ดอก และ sub 3 นิ้ว 2 ดอก 4 โอห์มขับอย่างง่าย ไม่ต้องกลัวว่าเปิดแล้วเสียงมันจะไม่ดัง สุดจัดประหลัดบอกด้านหลังตรงนี้กันน้ำได้ด้วยนะเขาให้มาแบบปิดแบบสนิทเลยเปิดมาก็จะเป็นรูชาร์จแบบ Type C เลยนะ มีช่อง USB A เสียบแฟลชได้ด้วยแล้วก็ 3.5 แถมสายมาด้วยลาไม่ใช่ก็ปิดดูแทบไม่มีร่องรอย <laughs> ประเด็นคือมีตัวจับให้ด้วยนะ ซ้ายขวาตรงเนี้ยยกไว้ให้แบบเพื่อนๆเผื่อแบบอยากยึดกับเพดาน ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้แบบต่อเนื่องเนี่ยมันจะได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะแบบเปิดไม่หยุดเลย ผมว่าสำหรับสเปคราคา1,000 กว่าบาท แล้วได้เท่านี้เนี่ยซื้อเถอะเดี๋ยวแปะตะกร้าให้ที่ใต้คลิปนี้ไปก่อน